มาฟังเสียงนก มาถางป่าต่ออีกวันนี้แล้วก็มาฟังเสียงนกเจ๊แจ้วเจ๊แจ้วอยู่ข้างหลัง เสียงเจ๊แจ้วมากเลย ดูใบไม้ปลิวลมแล้วก็ฟังเสียงนกไปด้วย เสียงกา เบื้องหลังออฟฟิศค่ะ มาสมปองก็มา เข้ามาทำหญ้าถอนหญ้าเก็บหญ้า เพราะว่ามาช่วย ก่อนที่หญ้าจะยาวเนี่ยจะเป็นหญ้าอย่างเงี้ยเนาะ ใช้เลี้ยงงัวอย่างดีเนี่ย ถ้ามีงัวมีอะไรอย่างดีเลยเนี่ย เป็นอะไรที่ สวยงาม จะว่าไปแล้วก็เนาะ ถ้าได้ตัด ดูเนี่ยยอดอ่อนๆ นั่น นั่น เสียงกา มาเสียงเปิดประตูออฟฟิศ แสดงว่ารถเข้ามา เดี๋ยวอันนี้ก็ จะเป็น เดี๋ยวต้นกุหลาบเดี๋ยว หามุมกุหลาบมัน นี่ในสวนเนาะจะมีนี่ กุหลาบกำลังจะเริ่มเป็นดอกค่ะ ตอนนี้ก็สมปองก็มาเคลียร์หญ้าเคลียร์อะไรให้ ข้างหลังออฟฟิศ ทำไปเรื่อยๆ มีเสียงนกเสียงกาเสียงรถเขาทำงานกันเดี๋ยวอีกพักเขาทำงานก็ต้องปิด นี่จ้ะ นี่ นั่งอยู่ในสวนกุหลาบ มีต้นไม้อยู่เบื้องหลัง แสงแดดยาม8 โมงเช้า โดดเด่น นี่ค่ะหมุนกล้อง เดี๋ยวหมุนกล้องไปหาแสงตะวัน นี่ค่ะ แสงตะวันในยามเช้า นี่จ้ะ แล้วก็หมุนกลับมา นี่ค่ะ นั่งอยู่ในสวนหลังออฟฟิศค่ะ ต้องเรียกง่ายๆว่าเบื้องหลังออฟฟิศ มานั่งถ่ายภาพ มานั่งทำวิดีโอ แล้วก็มาเก็บเสียงนก เสียงเจ้แจ้ว วันนี้ก็ไม่รู้จะคุยอะไรเนาะก็มานั่ง พูดเล็กๆน้อยๆแค่นี้เนาะริมในสวน แถวสวนตรงนี้จะปลูกผักอะไรกันได้เมื่อวานมีเรื่องเด็ดก็คือเจองู2ตัวเป็นงูของฝรั่งเศสสมปองทำวิดีโอไว้อยู่เดี๋ยวเย็นนี้ถ้าลงสะดวกก็จะเอาลง แต่วันนี้มาทำคลิปแล้วเดี๋ยวเอาไปลงต่อ ตกใจหมดเลยเพิ่งเจอมาอยู่ตั้งนานเพิ่งเจองูของฝรั่งเศสค่ะ เสียงกา เสียงกาเสียงนก ต้นไม้เยอะ แล้วเราก็ มากับจอบค่ะนี่ค่ะจอบฝรั่งเศสเคยเห็นไหมคะ ใช้ขุดใช้ทุบ <laughs> มีหัวโหนกด้วย ต้องเรียกจอบหัวค้อน จอบหัวค้อนจอบฝรั่งเศส แต่ฟันแข็งแรงมากเลย อยู่กับสวนกุหลาบเดี๋ยวเวลาเขามีดอกนะคะ เนี่ยดอกเขาจะงามงาม เนี่ยปุ่มที่จะมีขึ้นดอกทั้งหมดเลย เวลาขึ้นดอกจะสวยงามมากเลย สวนกุหลาบ นี้ก็จะเป็นดอกสีเหลือง ไม่ใช่เงาะป่าเป็นเงาะเหลือง เป็นเงาะเหลืองเงาะเหลือง เสียงนกเจ้ามากเลย นี่จะเป็นต้น เนี่ยถ้าเวลาเขาแก่จะมีหนามคม ไม่รู้ว่าชื่อต้นอะไรแต่สวยแต่ว่ามีหนามดอกก็สวยนะ ดอกเขาก็สวยนะคะเนี่ย แต่ถ้าแก่ไม่ได้ไปแก่จะเป็นหนามคมมาก อันนี้ก็อีกแบบนึงนี่หนามเหมือนกันค่ะ หญ้าของเขาเนี่ยเผลอไปโดนไม่ได้เลยถ้าหากต้นแก่หนามจะคมมากฝังเนื้อเลยนะคะต้นหญ้าของเขาต้นเนี้ย เนี่ยดูใกล้ๆเลยค่ะ เป็นหญ้าที่ หญ้าหนาม อันนี้คือดอกสีเหลือง นี่ค่ะที่เป็นดอกสีเหลืองค่ะ จะสวยงาม อันนี้จะเป็นได้ทั้งยาเป็นได้ทั้ง ชาแล้วก็ ใบเขาเนี่ยใบอ่อนน่ะเป็นสลัดได้ แต่ถ้าเราอยู่ ข้างล่างถ้าอยู่ไม่ใช่ไปในสวนจริงๆเขาก็ไม่ได้เอามาเพราะว่ามันทิ้ง ภาษาชื่อที่นี่เขาเรียกพิษณีก็คือเหมือนกับว่า ฉี่ของคุณผู้หญิงอะ่ะ ถ้าเราเก็บดอกไม้พันนี้มาเขาจะหัวเราะเราทันทีเลยคนที่เนี่ย แต่เราชอบว่ามันสีเหลืองสวยเวลามีเป็นไร่ๆเนาะจะสวยงามมากดอกก็ทำชาได้ใบก็ทำสลัดได้ พูดง่ายๆก็คือทำอาหารกินได้นะคะเนี่ย ถ้าจะออกรสขม เนี่ย เวลาแก่แล้วก็จะเป็นสีขาวอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยอันนี้เขาก็จะปลิวลมเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เนี่ยจ้ะ เนี่ย เวลาแก่เนี่ยต้นจะใหญ่ เยอะมากเนี่ยดอกกำลังเริ่มออกใหม่ๆ เยอะเลย ตอนนี้ก็ผักเหมือนกับผักชีลาวเลย แต่ไม่ใช่ผักชีลาวนะคะเป็นต้นดอกไม้ที่จะเป็นดอกคล้ายๆดอกบานดอกดาวกระจายอะค่ะ แต่ต้นอ่อนเขาก็กินได้เหมือนกันเนี่ยกินกับส้มตำกินกับน้ำพริกอร่อยค่ะ มีรส เหมือนคล้ายๆกับผักชีลาวเลย แต่จะไม่มีกลิ่น นี่จ้ะ โอเค ตอนนี้ก็ เดี๋ยวขอพักกล้องไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เสียงนกเสียงกา สวัสดีนะคะทุกคน เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปนะคะ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ นะฟังเสียงกา